สวัสดีครับเพจแฟลชงานส่งนะครับหรือ FB แฟลชงานส่งนะครับลูกค้า TikTok นะครับจิ้มที่ลิงก์โปรไฟล์นะครับลูกค้าแอปสีแดง YouTube นะครับก็ทักกันมาที่ใต้ลิงก์นะครับหรือพิมพ์ใน Facebook คำว่าแฟลชงานส่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอแล้วก็มีเบอร์นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Samsung ติดรายเดือนนะครับ นะครับเป็น Galaxy Samsung นะครับ A ห้า สี่ ห้า จี นะครับส่งทำหนึ่งวันนะครับถ้าตัวไหนที่มันเป็นเวอร์ชั่นสูงๆนะครับก็จะทำประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ พยายามเร่งทำนะครับก็ มีงานก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ FB แฟลชงานส่งทุกอย่างใช้งานได้ปกติตัวนี้จะสามารถทำงานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็จะไม่กลับไปล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ปลดถาวรให้เลยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ FB แฟลชงานส่งส่งทำหนึ่งวันมีเก็บปลายทางขอบคุณมากๆครับ